สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่จังหวัดระยองอำเภอปลวกแดงค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้าน SC Home ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะเงียบสงบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ มีอยู่ใกล้ๆกับแหล่งชุมชนค่ะ แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตมากมาย รวมถึงบริเวณภายในโครงการนะคะ ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำค่ะ มีสวนนะคะ แล้วก็ยังมีรปภ.คอยรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บริเวณหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเลขที่ 888/74 นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถ 1 คันนะคะ เดี๋ยวด้านในบ้านจะเป็นยังไงตอนนี้ตามเนยไปชมได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณห้องนั่งเล่นกว้างขวางค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดแยกโซนเป็นห้องนั่งเล่นทางด้านนี้ได้เลยนะคะ วางโซฟาขนาดใหญ่ ชั้นวางของค่ะ แล้วก็ชั้นวางทีวี รวมไปถึงแล้วทางด้านนี้ค่ะ สามารถแบ่งกั้นโซนได้นะคะ อาจจะทำเป็นห้องรับประทานอาหาร ต่อด้วยบริเวณโซนครัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ บริเวณพื้นที่ด้านหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถต่อเติมได้นะคะ ให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ จะทำเป็นบริเวณโซนครัวพื้นที่ซักล้างนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยที่ชื่นชอบการทำสวนนะคะ ด้านนี้ก็สามารถทำสวนได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำของบริเวณชั้นล่างนะคะ ก็สามารถอาบน้ำได้ค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้ากระจกค่ะ โถสุขภัณฑ์ และยังมีการกั้นบริเวณแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราขึ้นไปชมกันค่ะว่าบริเวณชั้น 2 จะเป็นยังไงนะคะ ตามเนยขึ้นไปชมกันได้เลยค่ะ มาถึงห้อง Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีครอบครัวใหญ่นะคะ สามารถนอนได้เลยพ่อแม่ลูกนะคะ วางได้ค่ะ เป็นที่นอนขนาดใหญ่ตั้งแต่ 3-6 ฟุตทางด้านนี้ แล้วก็ทางนี้เนี่ยอาจจะตั้งนะคะ เป็นที่นอนอีก 1 อันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะมีห้องนอนค่ะ และห้องนั่งเล่นภายในห้องเดียวกันนะคะ วางชั้นวางทีวี โซฟาขนาดใหญ่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าหรือว่าชั้นวางของก็เพียงพอด้วยนะคะ และสำหรับห้องนอนใหญ่ค่ะ จะประกอบไปด้วยกระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็ระเบียงค่ะที่สามารถรับแสงธรรมชาติและลมธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับชั้นบนนะคะก็จะแบ่งออกเป็นอีก 2 ห้องนอนนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ คุณผู้ชมนะคะอาจจะออกแบบนะคะ 1 ห้องเนี่ยอาจจะจัดทำค่ะเป็นห้องแบบ walk-in closet ก็ได้ หรือว่าห้องพระก็ได้นะคะ รวมไปถึงอีก 1 ห้องค่ะ จะจัดทำเป็นห้องนอน หรือว่าห้องทำงานนะคะก็ได้ค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้นบนนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ โถสุขภัณฑ์ กระจกค่ะ แล้วก็ยังมีฝักบัวให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง SC Home ปลวกแดง เริ่มต้นที่หน้า CK Plaza จากนั้นเลี้ยวขวาไปทางถนนเทศบาลพัฒนา ขับตรงไปอีก 2.9 กิโลเมตรแล้วกลับรถ ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ SC Home ค่ะ คุณผู้ชมชอบกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยที่อยากจะมาดูนะคะว่าบ้านตัวจริงเป็นยังไงค่ะ สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าติดตามเรานะคะที่ช่องทาง YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณเลือกอีกมากมาย พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะสำหรับ EP หน้านะคะ เนยจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ